พระเอกดังอย่างออยธนาค่ะได้มีการออกมาโพสต์เป็นภาพขาวดำนะคะพร้อมกับเขียนข้อความเศร้าเลยค่ะหลังจากที่มีการเลิกกับภรรยาไปเมื่อปีที่แล้วค่ะเรียกได้ว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เอาจริงๆทางด้านของเธอวรีนะคะอดีตภรรยาของออยธนาเนี่ยเขาได้มีการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะในชีวิตของคนเป็นแม่เธอเนี่ยต้องเลี้ยงลูกคนเดียวค่ะก็เลยกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะหลังจากที่พบว่าปัญหาชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นค่ะแม้ว่าจะพยายามปรับเปลี่ยนกับออยธนามาแล้วก็ตามนะคะโดยต้องบอกว่าทางด้านของเธอวรีแล้วก็ออยธนาค่ะเขาก็ช่วยกันเลี้ยงลูกสาวคนเดียวนั่นก็คือน้องรีนาน้องรีนาค่ะตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่กับคุณแม่เป็นหลักนะคะส่วนในวันหยุดค่ะก็จะมีการไปหาคุณพ่อบ้างนะคะส่วนออยธนาเองเนี่ยเขาก็มักจะออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวอยู่บ่อยๆค่ะแถมน้องรีนานะคะโตมาก็สวยได้ทั้งคุณพ่อแล้วก็ได้ทั้งคุณแม่มาเต็มๆเลยค่ะแต่ล่าสุดนะคะต้องบอกว่าจู่ๆคุณผู้ชมค่ะทางด้านของพระเอกหนุ่มออยธนาเนี่ยเขาออกมาโพสต์เป็นรูปภาพหลังแบบเหมือนหันหลังอยู่ที่บริเวณท่าเรือนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นภาพขาวดำด้วยเหมือนแบบโพสต์เศร้าด้วยนะคะข้อความค่ะที่เขาเขียนเนี่ยบอกว่าสักวันเราจะลืมทุกอย่างซึ่งต้องบอกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนให้กำลังใจให้ความห่วงใยคุณผู้ชมค่ะบางคนเนี่ยบอกว่าโลกเนี่ยไม่ได้ใจร้ายนะคะอย่างน้อยโลกก็สร้างพวกเรา เอฟ ซี มาคอยให้กำลังใจพี่ออยค่ะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะคะไม่ใช่ทุกปัญหาที่จะมีทางออกแต่วันนึงเนี่ยเราจะแข็งแกร่งกับมันแล้วขออย่างหนึ่งพี่ออยคะดุดันอย่างไม่เกรงใจใครนะคะพี่อยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยเอาจริงๆไม่มีใครสมหวังในทุกสิ่งและผิดหวังในทุกสิ่งแต่ยังไงก็ต้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็อยากให้คุณออยเนี่ยมองไปข้างหน้ากำหนดตัวเองให้มีเป้าหมายสักวันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอดีตปล่อยวางเป็นกำลังใจให้ค่ะทำตัวเองให้มีค่ารักตัวเองให้มากทำตัวเองให้ดูดีทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจบุคลิกดีปรับตัวเองดีเริ่มต้นใหม่เนี่ยเพื่อสิ่งที่ดีกว่าและเพื่อตัวเองที่ใครก็อยากจะรักนะคะเรียกได้ว่าหลายคนค่ะเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะซึ่งก็รู้ว่าเออคุณออยเองก็น่าจะไม่โอเคอย่างไรก็ตามค่ะต้องขอส่งอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณออยธนาด้วยนะคะ